ธรรมที่ปรึกษาสมาคม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนตาบอดฉะเชิงเทราค่ะเดี๋ยวนั่งกัน
เชิญอาจารย์ฉลองนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ฉลองเป็นอาจารย์ที่มีคุณูปการนะครับในการด้านการนวดให้กับพวกเรานะครับ เป็นอาจารย์ของพวกเรานะครับเชิญอาจารย์ฉลองครับผม
ขอแสดงความยินดีกับ สมาคมส่งเสริม คุณภาพชีวิตคนพิการฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ผู้เข้า สัมมนาในคราวนี้ทุกๆท่าน จริงๆจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เป็นจังหวัดที่ผมเกี่ยวข้องมานาน แล้วก็ปกติผมจะเริ่มต้นของความเป็นคนพิการนี้ ก็นานตั้งแต่ปี 2525 แล้วก็ว้าเหวอยู่ที่บ้าน หลายปี จนกระทั่งได้ เข้ามา เรียนวิชาชีพ ที่เป็นหมอนวดแผนโบราณแล้วก็เป็นกรรมการบริหารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2532 ก็สมัยนั้นก็ยังเป็น ถ้าหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องกับพวกเรา ก็ยังเป็น กรมประชาสงเคราะห์อยู่นะครับ จนเมื่อปี 2542 ผมก็ ดูแลภาคตะวันออกคือจังหวัดฉะเชิงเทราของเราด้วย ตอนนั้น ก็มีโครงการเขาเรียกว่าโครงการ เงินกู้จากธนาคารโลก ผมจำไม่ได้ว่ารัฐบาล ของพรรคใดนะ เราไม่กล้าเดากลัวผิด ก็ได้ แบ่งสรรงบประมาณ ให้กับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ฝึกอบรม คนตาบอด เกี่ยวกับเรื่องการนวด ในรุ่นนั้นจะมีอยู่ 35 จังหวัดที่ได้รับ ฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดหนึ่งที่ได้รับงบประมาณนะ แล้วก็มีผมก็มาเป็นผู้ดูแล โครงการแล้วก็เป็นครูผู้ให้การรับการ อบรมพวกเราด้วย ก็ จะเล่าย้อนหลังนิดนึงเพื่อให้เป็นกำลังใจของพวกเรานะ เมื่อก่อน คนตาบอดไม่ว่าจะอยู่จังหวัดใดที่ใดในประเทศไทย จะตัวใครตัวมัน ใครพิการแล้วก็พิการไป พ่อแม่เลี้ยงตัวญาติพี่น้องเลี้ยง หรือถ้าเป็นผู้ชายบางคนก็อาจจะไปอยู่วัดพระเลี้ยงบ้าง แต่ว่า พอ หลังจาก ปี 2542 ที่ได้รับงบประมาณ มาฝึกอาชีพนวดเนี่ย คนตาบอดก็ เริ่มได้รับการดูแล โดยเฉพาะคณะกรรมการบริหารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย จะ ส่งคณะกรรมการเนี่ย ไปหาคนตาบอดมาเรียนก่อน ซึ่งคนตาบอดเนี่ยสมัยก่อน หลักฐาน ของการเป็นคนตาบอดเนี่ย ก็แทบจะไม่มี คือไปติดต่อที่ประชาสงเคราะห์จังหวัด หาคนตาบอดเพื่อจะมาเรียน หาไม่ได้ เพราะว่า รายชื่อของ ประชาสงเคราะห์ จังหวัดจะมีรายชื่อ รวมหมดเลย ผู้ยากไร้อะไรต่างๆจะรวมอยู่ใน บัญชีเล่มเดียวกัน ซึ่งเขาก็ส่งมาให้เป็นปึกเลย เราก็ต้อง ใช้วิธีใหม่ ไปถามกำนันผู้ใหญ่บ้าน กว่าจะได้พวกเรามาเรียนรุ่นแรก 25 คน ใช้เวลาหาคนตาบอดอยู่3 เดือน 4 เดือนประมาณ 4 เดือนได้ แล้วก็ จังหวัดฉะเชิงเทราก็เริ่มต้นที่จะพัฒนาตัวเอง หลังจากรุ่นแรกปี 43 จนมาถึงพวกเราชุดปัจจุบัน ก็ถือว่าการพัฒนาเนี่ยเกิดขึ้น จากพวกเราโดยตรงด้วยนะ พวกเราที่เป็นคนตาบอดด้วยกัน พอรวมตัวกันแล้วนี่ก็มีความคิดริเริ่ม ที่จะช่วยเหลือคนตาบอดด้วยกันเนี่ย ให้ได้รับการพัฒนา เราก็พยายามตั้งสมาคม ตอนแรกมีสมาคมคนตาบอดจังหวัดฉะเชิงเทราก่อน แล้วก็มีสมาคมส่งเสริมนวดแผนไทย ของจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วต่อมาสุดท้ายนี่ก็จะมี สมาคมส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่มีนายกจุฑามณีเป็นนายกคนปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ ผมก็ จริงๆเรื่องมันเยอะอยากพูดเยอะแต่ว่าเสียเวลาพวกเราก็จะพูดในแง่ว่าอย่างนี้นะครับ ความสำเร็จ ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น ที่พวกเราอยากได้ อยู่ที่ตัวของเรา ขอให้พวกเราเนี่ย มีความ สมัครสมานสามัคคี มีความแสดงออกด้วยน้ำใจไมตรีอันดีงาม ผมเชื่อว่า ทุกคนมีศักยภาพ มีความสามารถ เราใช้ศักยภาพของเรา ใช้ความสามารถของเรา มารวมกัน แล้วก็มาแบ่งปันกัน เราอยากได้อะไร ขอให้เราคุยกัน เริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆแล้วก็มาถึงสมาคม แล้วสมาคมจะเป็นตัวแทนของพวกเรา ไปคุยกับหน่วยราชการ หน่วยราชการตอนนี้ ดีขึ้นเยอะ หลังจากที่ จากประชาสงเคราะห์มาเป็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทำให้คนพิการ ได้รับการดูแลมากขึ้น แล้วก็ได้รับการส่งเสริมในทุกๆด้านมากขึ้น ทีนี้อยู่ที่พวกเราอยากได้อะไร อยากให้ทางราชการช่วยเหลืออะไร เราอย่านั่งคิดอย่านั่งฝันคนเดียวนะครับ คิดอะไรได้ รีบบอกเพื่อนปรึกษาหารือกัน แล้วก็ ทำเป็นโครงการ เสนอกับหน่วยราชการ ถ้า คับข้องด้วยเรื่องใดๆตอนนี้ สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยก็ดี พัฒนาสังคมจังหวัดฉะเชิงเทราก็ดี เรา มีพนักงานมีข้าราชการ ที่มีความรู้ความสามารถ ที่จะช่วยเหลือดูแลพวกเรา ขออย่างเดียวให้พวกเราเนี่ยกล้าพูดกล้าแสดงออก ถึงความต้องการของพวกเรา ถ้าเมื่อกี้ท่านพัฒนาสังคมได้พูดไปแล้วว่า เราอยากได้อะไรให้เสนอเข้าไป ตรงนี้สำคัญที่สุดเลย ตอนนี้เมื่อกี้คุณ ผม นึกชื่อไม่ทัน ไม่ใช่ คนที่เสนอว่าจะให้นวดออฟฟิศซินโดรมชื่ออะไรนะ ชลอเนตรเจริญแม่ คนซีปึกกันนี่เขาเรียกว่าลืมคนใกล้น่าน้อยใจนะ <laughs> คุณชลอเนี่ย ถ้าต้องการให้ พวกเรามีความรู้เกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมโดยเฉพาะ ตอนนี้ ผม เป็นวิทยากรสอนออฟฟิศซินโดรมอยู่ แล้วก็ให้การฝึกอบรมอยู่ แล้วผมมีตัวหลักสูตร ที่จะ ให้พวกเรา ของบประมาณสนับสนุน จากทางราชการได้ ผมยินดีให้ ความสนับสนุน ในเรื่อง การนวดออฟฟิศซินโดรม กับสมาคมส่งเสริม แล้วก็ผมยินดีจะ ให้หลักสูตรมา แล้วก็เดี๋ยวเรามาปรับปรุงให้มันเข้ากับ จังหวัดฉะเชิงเทรา คิดว่า โครงการนี้ทำได้แน่นอนเพราะตอนนี้ จังหวัดอื่นๆโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร เปิดอบรมมาหลายรุ่นแล้วเพราะฉะนั้น ฉะเชิงเทราโดยสมาคมส่งเสริม พัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยก็ น่าจะได้มีสิทธิ์เหมือนกับ จังหวัดอื่นๆอันนี้ก็ขอให้คำรับรองแล้วก็ ให้เป็นความหวังของพวกเรา ผมก็ใช้เวลามาสมควรนะครับ ก็ขออำนวยอวยพรให้พวกเรา ที่เป็นคนพิการด้วยกัน ในจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้รับโอกาส แล้วก็ได้รับสิ่งที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงการที่กำลังพวกเรามานั่งอบรมนี่คือ โครงการเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ขอให้พวกเรามีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ปราศจากทุกโศกโรคภัย มีความร่ำรวยทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณ อาจารย์ฉลองสุจิตริธรรมที่ปรึกษาสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดฉะเชิงเทราค่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็ณช่วงนี้ก็เลยเวลาเดี๋ยวขอเบรกสัก10 นาทีนะคะทานน้ำขนมกาแฟชาโอวัลตินนะคะเรียบร้อยก่อนสัก10 นาทีแล้วก็กลับสู่ขั้นตอนเวลาวาระของเราต่อ